สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาประเมินพัฒนาการด้านสติปัญญานะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ต้องขอรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ จัดเตรียมอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ก้อนหินหรือใบไม้นะคะ สิ่งที่ผู้ปกครองจะต้องจัดเตรียมนะคะ ถ้ายกตัวอย่างเป็นก้อนหิน ให้คุณพ่อคุณแม่จัดเตรียมก้อนหินทั้งหมดสี่ก้อน สังเกตนะคะว่าก้อนหินแต่ละก้อนจะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตก้อนหินแล้วก็จัดเตรียมให้เด็กๆนะคะ หรือก้อนหินหาไม่ได้ ให้คุณพ่อคุณแม่หาใบไม้ที่อยู่บริเวณใกล้บ้านนะคะ ใบไม้แต่ละใบให้มีขนาดความต่างที่แตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะที่คุณครูจะทดสอบนะคะ เช่นตัวอย่างของก้อนหิน คุณครูจะบอกว่าให้เด็กๆเรียงเรียงลำดับก้อนหินจากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ให้เด็กๆใช้ก้อนหินแล้วให้เด็กๆฝึกใช้ความคิดของตัวเอง ฝึกเรียงนะคะ หรือเป็นใบไม้เองก็ก็ตามให้เด็กๆเรียงใบไม้จากขนาดใหญ่ไปเล็กนะคะ วันนี้คุณครูจะไม่สาธิตให้ดูแต่คุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองนะคะ หลังจากที่คุณครูอัดคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายคลิปขณะที่เด็กๆเรียงลำดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากใหญ่ไปหาเล็กหรือเล็กไปหาใหญ่ส่งให้คุณครูดูนะคะ เพื่อประเมินพัฒนาการด้านสติปัญญาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ